สวัสดีครับ วันนี้มาสอนท่า ยกเฉียงตรง ยกตรงเฉียด ยกเฉียดฉิว ยกเฉียงตรง ยกเฉียง ยกตรงเฉียด ยกตรงฉิว อย่าลืมติดตามที่คลิปยูทูบ จิตติ ศรีวิบูลย์ Official นะครับ ยูทูบนะครับ ยกเฉียงตรง ยกเฉียงเฉียง ยกเฉียงตรง ยกเฉียงเฉียง ยกเฉียงเฉียงนะครับ ติดตามคลิปที่จิตติ ศรีวิบูลย์ Official นะครับ เย็นยูทูบนะครับ ยกเฉียงตรง ยกเฉียงเฉียง ยกเฉียงตรง ยกเฉียงเฉียง ยกเฉียงเฉียง ยกเฉียงตรง ยกเฉียงเฉียง ยกเฉียงเฉียงนะครับ ยกเฉียงตรง ยกเฉียงเฉียง ยกเฉียงตรง ยกเฉียงเฉียง ครับ บ๊ายบายนะครับ ติดตามคลิปที่ยูทูบ จิตติ ศรีวิบูลย์ Official นะครับ ยูทูบนะครับ จิตติ ศรีวิบูลย์ Official นะครับ แล้วก็ไอดี แมนตับมาห้า ไอจีนะครับ แล้วก็ไลน์นะครับ 0823024484 นะครับ แล้วก็ WhatsApp 0823024484 นะครับ ก็อย่าลืมติดต่องานมาได้เลยนะครับ บ๊ายบายนะครับ